ระหว่างรอพระอาทิตย์ตกดินที่ผาเก็บตะวันนะ เราก็จะมาดูตรงโรงคั่วกาแฟวังน้ำเขียว ไป ดู บรรยากาศรอบๆก็ เงียบดี เงียบสงบสงบเลย เราก็จะเดินเข้าไปที่โรงคั่วกาแฟ Coffee Shop Bakery and Desserts ของหวาน ทำไมมันเงียบจังเลยอะ ทุกคน มันดีมาก เธอมันมีเมนูให้เลือกเยอะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบกินกาแฟนะ แต่พอเดินเข้ามาได้กินกาแฟ ตอนแรกวันเนี้ยแม่เขาบอกว่าจะปิด แต่เขาบอกว่าเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามา เขาก็เลยเดี๋ยวกลัวนักท่องเที่ยวเสียเที่ยว เปิดดีกว่า เนาะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำ มีแบล็คส้ม แบล็คมะพร้าว แบล็คมะขาม แบล็คลำไย เธอของกินไม่ธรรมดานะ เราเล็งในตู้คืออะไรรู้ปะนู่น ขนมปังสังขยาเธอ เราจะไปกินกับกาแฟ นี่ โอเค ไม่รู้ว่าคั่วอะไร แต่กินได้หมด <laughs> คั่วเข้มคั่วกลางคั่วอะไรไม่รู้ ทุกวันนี้กินกาแฟแบบไม่รู้คั่วอะไร คั่วเอง
เคยชงเองบ้างหรือเปล่าดีกว่า อืม
นี่ถ้าติดแล้วมันไม่มีแดดอาจจะนั่งตรงนี้แหละ แต่ว่ามาตรงนี้ดีกว่า นี่ได้นี่กลับบ้านด้วย จะไปชงกิน
ใครชงให้
ให้ผู้ชายชงให้กิน
ตลอด
นั่งตรงนี้แหละ
อ่ะกาแฟ อืม
ขอบคุณค่ะ ป่ะ เริ่มเย็นละ เดี๋ยวไปผาเก็บตะวันกันดีกว่า ไปค่ะ
ไปถ่ายงานดอกไม้เนี่ย
ตรงไหนฮะ
ตรงอบตอะครับต้องไปเย็นๆหน่อยมันมีงานดอกไม้บานน่ะนะ
อ๋อ อ่าเห็นอยู่
อ๋อ
ไทยสามัคคีใกล้ๆที่แหละ
ขอบคุณค่ะ
สวยอยู่เป็นจะมาก
ขอบคุณครับ อ่ะเราได้ที่แวะใหม่เพิ่มอีกหนึ่งจุด
ตรงที่เราเห็นตรงไอ้เนี่ยแหละ อะไรนะ ที่เขาขายของกลางเต็นท์กันนั่นน่ะ นี่ เห็นเมล็ดกาแฟไหม เขาถ่ายหรือเปล่าไม่รู้
แต่หอมมากมุมนี้
มาก
อืม โอเคไปต่อดีกว่า
หลังจากเราออกมาจากโรงคั่วกาแฟพี่เขาบอกว่าเนี่ยมาเที่ยวสวนดอกไม้เนี่ย มันจะมีสวนดอกไม้อยู่ตรงเป็นงานจัดของอบต.มั้ง
อบต ปะ
ชื่องานว่าเบญจมาศ
อ่า
เดี๋ยวนะ เบญจมาศบานในท่ามกลางแสงแดด
<laughs>
เขาโกหก หมอก
ในม่านหมอก
หมอกคืออะไรอะ เราเห็นแต่แดด
<laughs> เดี๋ยวรอแดดหมดก่อนไป
เบญจมาศดอกไม้ในม่านหมอก หมอกเต็มเลยเห็นไหม
เมนจามา 2024
มีแต่แดด
นู่น ไอติม
เออ อันนั้นน่ะแล้วเราเข้ามาเราไปตรงนั้นก่อนเลย เราเห็นมันมีไอติมฟรีท็อปปิ้งด้วย อู้
ถ่ายรูปก่อนไหมค่อยมาจบด้วยไอติม
ไม่เอามาอยากกินไอติมแล้ว
แมวเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วไม่มีมือถือ ไปถ่ายรูปข้างในตรงนู้นดีกว่าไปตรงนู้นเต็มเลยอะ เช็คภาพก่อน
โอ้ยภาพนี้สวย ลงได้ไหม
ได้ทำไมลงไม่ได้อ่ะไป
เนาะ
ไปเดี๋ยวค่อยไปดูภาพทีหลัง
เออเด้อภาพสวยเด้อ
แหม เมื่อกี้ไม่บอกไม่อยากถ่าย
ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่า
ได้อยู่แปลว่าสวยสวย แต่ว่า ถ้าคุ้มก็มันก็มีแต่ดอกเบญจมาศเพราะว่างานมันชื่อเบญจมาศในท่ามกลางม่านหมอก หรือเปล่าใช่ อันนี้ได้เวลาที่รอคอยคือไปหาของกินนั่นก็คือไอติม
อ้าว ไม่ใช่ไปผาเก็บตะวันเหรอ
ไม่ไปกินไอติมก่อนแล้วเดี๋ยวไปผาเก็บตะวัน มันเพิ่งจะ4 โมงกว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตก งานเขามีถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยไม่
29 กุมภา
29 กุมภา
พันธ์
เดินตามเรามาเลย
หมุดหมาย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ
หมุด
พวกน้ำของโอท็อปอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มแม่บ้านเขามาขายอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม แต่นั่นคือหมุดหมายใช่ไหม
อะไรนะ
ไอศครีมฟ้าใส
ใช่แล้ว
ฟรีท็อปปิ้ง
เออ <laughs> กับ อะไรนะ ลูกตาลลอยแก้ว
กลับไปค่อยไป cardio เนาะ
กินหนักออกน้อย <laughs> ตามคอนเซ็ปต์
<laughs>
อ๋อ มันมี3 ลูก20จะกิน3 ลูก
รับอะไรดีครับ
มีรสอะไรมั่งคะ
กะทิกะทิรวมมิตรกะทิธรรมดาทุเรียน
ได้แล้วของที่ต้องการ
กลับบ้านก็ไม่ให้ไปผ่าเก็บตะวัน
ก็บ้านอยู่ที่นั่นแหละคืนนี้
พักคุยก่อนขอกินก่อน